สำหรับคุณพิยดาคือต่อสู้คดีก็ต่อสู้ได้ ประการสำคัญว่ามีการซัดทอดกันบอกว่าไม่รู้จักเด็กสองคน ความเป็นมาของมันนะครับผมบอกเลยว่าอะไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันเป็นกรณีที่ สามารถสืบสาวราวเรื่องได้ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทั้งที่เป็น FC แฟนคลับและก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ แน่นอนครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยก็ออกมาพูดมาเสวนา มาวิเคราะห์สังเคราะห์ในเนื้อข่าวและก็ปัญหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าเป็นเรื่องเหมาะสมหรือไม่อย่างไร กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็เป็นเรื่องที่สด เศร้าสลดเสียใจของผู้ปกครองและก็พี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ในกรณีครับในกรณีที่เด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับได้ โอนเงินซื้อมือถือมือสองนะครับกับแม่ค้าขาย สินค้ามือถือออนไลน์ แต่ปรากฏว่าโอนไปแล้วนะครับเยาวชนที่เปิดตัวเป็นแม่ค้าก็ไม่ส่งสินค้าให้ทำให้เด็กนั้นนะครับถึงกับ ไม่สบายและก็ถึงแก่ความตายนะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตกันพอสมควรนะครับ เหตุเกิดที่เชียงใหม่ ก็มีการออกหมายจับคุณพิยดานี้ก็บอกว่าเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์เมื่อวานนี้ก็เห็นเดินทางไปมอบตัวนะครับต่อเจ้าพนักงานตำรวจก็บอกว่าให้การปฏิเสธ ว่าทรัพย์สินเงินทองที่ได้มานั้นมาจากการขายสินค้าออนไลน์ วันนี้หลายคนบอกว่าสินค้าออนไลน์นั้นมันเชื่อถือได้หรือไม่อย่างไรมันทั้งเชื่อได้และเชื่อไม่ได้ เพราะอะไรครับบางคนนี้ก็หลอกลวงบางคนก็จริงใจ ผมเจอนะครับเจอตัวเองนะผมก็เป็นที่คนชอบใส่เนคไทนะครับถ้าหากว่าวันนี้ยังอยู่นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูเลยครับสินค้าตัวนี้ นะครับ คือใน Facebook นะฮะใน Facebook นี่จะดูสวยงามมากเป็นผ้าไหมอย่างดีนะครับบอกว่า 1,000 บาทได้กี่เส้นนะครับแต่ดูแล้วเวลาส่งมาเส้นเล็กนิดเดียวเล็กเป็นฝีมือก็ห่วยแตกนะครับ นี่ผมแทบไม่ใช้เลยนะครับ ก็คือว่าสินค้าเนี่ยมันทั้งมีดีและไม่ดี คือบางคนถ้าเจอคนที่ดีมีคุณธรรมก็ได้สินค้าดี บางคนก็ขายนะครับพวกครีมทาผิวครีมทาหน้าสบู่ยาสีฟันมีหมดเลยครับแต่ประการสำคัญคือมันอยู่ภายใต้การควบคุมกำกับดูแลของกฎหมายไหมอยู่ภายใต้ครับ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลทั้งนั้นแต่ประการสำคัญคืออยู่ภายใต้แล้วคือคนที่จำหน่ายสินค้านั้นนะครับปฏิบัติตามกฎหมายไหม นี่คือหลักสำคัญ ประการสำคัญคือส่วนมากผมบอกเลย 90% นะครับไม่ได้ปฏิบัติตามหลัก นะครับสินค้านี่ก็ไม่ได้เปิดเผยไม่ได้บอกราคา ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อก็ต้องคลิกเข้าไปดูต้องไปดูราคาต่างหากถ้าคุณจะขายแก้วใบหนึ่งสมมติใบนี้นะครับใบละ15 บาท ผมชอบตาไก่นะแก้วตาไก่15 บาทคุณก็เขียนลงเลย15 บาท นะฮะแล้วก็มาตรฐานแบบนี้คุณภาพแบบนี้โฆษณาให้มันชัดเจนไปเลยแต่ส่วนมากมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็คนที่ไม่เข้าใจก็หลงเชื่อ อย่างกรณีเด็กที่ต้องการซื้อมือถือนะครับ 5,000 บาทโอนเงินไป เพื่อที่เอามือถือ iPhone มือ2เนี่ยมาใช้เรียนออนไลน์แต่ปรากฏว่าเป็นไงครับโอนไปแล้วไม่ได้เงินโดนหลอก ก็มีการจับกุมคุมขังก็มีการซัดทอดออกไปคนเปิดบัญชี จริงๆเรื่องนี้มันมีการกำกับดูแลอยู่แล้วคือสถาบันการเงินคือธนาคารเนี่ยนะครับคือต้องออกมาดูแลเรื่องนี้ ใครเปิดก็เปิดได้นะเปิดแล้วถามว่ามีเงินเข้าออกยังไงคือมันกำกับดูแลได้โดยอะไรครับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับอะไรครับร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่จริงไม่ได้มีการกำกับดูแลกันนะครับทุกวันในสื่อออนไลน์เนี่ยผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่าถ้าหากตำรวจไซเบอร์นะครับทำงานจริงจังเนี่ยกำกับได้ครับ ไม่ว่าบ่อนการพนันออนไลน์นะครับ เว็บการพนันเว็บหวยเถื่อนขายลอตเตอรี่ออนไลน์มันมีหมดนะครับเพียงแต่ว่าตำรวจเนี่ยไม่ทำงานผมก็ไม่รู้ว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกนะครับ สุวัฒน์เนี่ยทำอะไรอยู่ จริงๆมันสามารถกำกับดูแลได้และตรวจสอบได้แต่ไม่ทำ ทุกวันนี้ผมพยายามบอกภรรยาและลูกว่าอย่าไปซื้อสินค้าออนไลน์ ถ้าหากไม่มีต้นตอที่แท้จริงเกงหลอกลวงครับถึงแม้จะเก็บเงินปลายทาง วันหนึ่งไปซื้อผลไม้มาผลไม้ บอกว่าใช้ไม่ได้เลยครับ หลักๆเลยว่ามีการหลอกลวงให้โอนเงินไปก่อนจริงครับขายจักรยานไฟฟ้าอย่างที่คุณบอกก็จริงให้โอนเงินไปก่อนแล้วก็ไม่ได้ของ เราอย่าไปโอนก่อนเราไม่เห็นสินค้าจะไปซื้อทำไมครับผมไม่ซื้อนะครับเสื้อผ้าเนี่ยเยอะแยะทุกวันนี้ในห้าง50 บาท100 บาทถูกทั้งนั้น เราตรวจดูก่อนเช็คดูก่อนค่อยซื้อค่อยจ่ายเงินเหมือนกันครับโทรศัพท์เนี่ยเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับเรามั่นใจได้ยังไงว่ามันใช้ได้ นะอย่าไปซื้อครับ นะฮะมือสองก็ตามถามว่าเราซื้อมันก็ต้องมีรหัสยิ่ง iPhone เนี่ยมันต้องมีรหัสผ่านนะครับเด็กๆไม่รู้เพราะความที่ว่ามันทันสมัยไปดูในแอปนะเข้าไปดูตรงขายนั่นนี่นะครับแล้วก็ซื้อแต่ถ้าหากขายที่เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพก็ว่ากันไปแต่เว็บเถื่อนพวกที่แสดงตัวขึ้นมาไม่ควรไปซื้อ นะครับอย่างเว็บที่มีมาตรฐานสินค้าบอกราคาชัดเจนเนี่ยอันนั้นถูกต้องตามกฎหมายที่ควรซื้อผมก็เคยซื้อแต่สินค้าคุณภาพส่วนมากได้ไหมไม่ได้ครับผมซื้อมาแล้วไม่ได้คุณภาพอย่างหูฟัง small talk อะไรพวกนี้ซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ค่อยได้ คือถ้าเราไปซื้อเองที่ร้านนะครับนี่ชัดเจน เราเรียกดูได้เลยทดลองดูได้เลยโทรศัพท์เราต้องซื้อที่ร้านนะครับมีใบรับรองคุณภาพนะครับประกันตัวเครื่องเราต้องดูให้ดี หลักๆวันนี้ผมบอกว่าการที่เราไปหลงกลพวกมิจฉาชีพพวกนี้คือเกิดมาเนี่ยไม่คิดอะไรครับคิดแต่หลอกลวงคนอื่น คิดแต่ที่จะเอาอย่างอื่นเดียวนะครับโดยไม่ให้คนอื่น ดูว่าหนึ่งอย่างคุณพิยดาบอกว่าเมื่อวานโดนจับบอกว่าสินค้าต่างๆที่ขายนั้นขายนานแล้วและก็เลิกขายไปแล้ว ประการสำคัญว่าคุณเด็กอายุ19ปีมีรายได้จากไหน มีบ้านมีรถ คุณขายสินค้ามันต้องมีที่มาที่ไปนะครับ วันนี้ถ้าผมจะเอาแก้วมาขายเนี่ยถ้าผมผลิตเองแล้วขายแน่นอนครับก็ผมก็มีแหล่งผลิต ถ้าคุณไม่ได้ผลิตเองคุณต้องซื้อมาแล้วขายไป ถูกไหมฮะคุณจะมีเงิน30ล้านเนี่ยคุณต้องลงทุนเท่าไหร่ ซื้อสินค้ามาเท่าไหร่ถึงจะได้เอามาขายแล้วก็ได้กำไรแล้วก็หักต้นทุนออก สำคัญคือคุณต้องพิสูจน์ให้ได้คือการปฏิเสธได้อยู่แล้วครับว่าคุณได้ขายสินค้าขายให้ใครและโอนเงินเข้าบัญชีไหนมันตรวจสอบได้หมด สำคัญคือวันนี้เจ้าที่รัฐเนี่ยถ้าปล่อยปละละเลยอย่างนี้ผมว่าการตายของน้อง ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับจะเป็นเคสสุดท้าย จริงจังเลยครับ นะปราบปรามจริงจังพี่น้องประชาชนก็จะไปสนใจไอ้คลิปพวกเว็บต่างๆที่มาโฆษณาแล้วก็บอกว่ามีของดีอย่างงู้นอย่างนี้ดูให้ดีนะครับถ้าหากเว็บที่มันใช้ได้ผมไม่เอ่ยชื่อนะครับที่มีการลงโฆษณาแล้วก็มีราคา ที่เป็นมาตรฐานนั้นก็ซื้อได้แต่เว็บที่มันไม่มี เปิดถูกต้องเนี่ยต้องดูให้ดีโดนหลอกก็มีบางคนจะซื้อรถจักรยานยนต์นะครับนะฮะก็โอนเงินไปก่อน นะครับบางคนจะซื้อโน่นนั่นนี่โอนเงินไปก่อนผมไม่ซื้อ ผมทุกวันนี้ผมว่าคือมันเป็นกรณีที่ว่าอีคอมเมิร์ซเรื่องนี้คือคุยกันมันยาวนานแล้วต่อไปก็ว่าซื้อขายกันนี่ไม่ต้องเจอหน้าหรอกนะเพราะว่าเห็นผ่านแอปผ่านอะไรก็ใช้ได้ แต่เราต้องพึงระวังครับ หลักๆคือตอนนี้เพราะเราไม่ระวังมันทำให้อะไรครับสังคมมันเหลวแหลก จริงๆก็ฝากถึงผบ.ตร.ครับเรื่องนี้มันมีกฎหมายรองรับเยอะแยะ เพียงแค่ว่าคุณจะกำกับหรือไม่แค่นั้นตำรวจกำกับได้ครับ กำกับได้นะฮะ สำคัญที่สุดคืออะไรก็ตามพี่น้องประชาชนครับอะไรที่เป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราต้องได้เปิดดูก่อน ต้องลองใช้ เราจะไปซื้อมือถือสักเครื่องนึงเนี่ยมันก็ต้องเปิดดูการใช้นะครับโปรแกรมมันสำเร็จไหมใช้งานได้ไหมถูกไหมครับเราจะไปเชื่ออะไรครับกับคำพูดหรือการโฆษณาชวนเชื่อ ดังนั้นต้องบอกกล่าวเล่าสิบกับพี่น้องประชาชนเราพึงระวัง และการสำคัญครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นกรณีทำลายระบบการค้า มันทำลายความน่าเชื่อถือ และสิ่งสำคัญที่สุดคือมิจฉาชีพมันเยอะทุกวันนี้เราต้องระวังนะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชน นะครับสำหรับคุณพิยดาคือต่อสู้คดีก็ต่อสู้ได้ประการสำคัญว่ามีการซัดทอดกันบอกว่าไม่รู้จักเด็ก2คน ความเป็นมาของมันนะครับผมบอกเลยว่าอะไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นกรณีที่ สามารถสืบสาวราวเรื่องได้ ถ้าเราทำผิดก็รับสารภาพ นะครับถ้าสู้คดีเนี่ย สู้ติดแน่แพ้ติดนานผมบอกแค่นี้พอนะตำรวจทุกวันนี้เก่งครับเพียงที่ว่าความเก่งของตำรวจจะใช้ให้เกิดประโยชน์และเอามาดูแลพี่น้องประชาชนสมกับคำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไหม เรามีการกำกับดูแลชัดเจนนะครับ จนมีคนตายเกิดขึ้นถึงมีการดำเนินการเรื่องนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรวจสอบดีครับเว็บไซต์ไหนหรือบุคคลที่ใช้ Facebook นะชื่ออะไรนะครับที่มีการโฆษณาขายสินค้าแล้วไม่เป็นไปตามกฎหมายก็บล็อกต้องดำเนินการตามกฎหมายแจ้งเตือนไปนะครับให้โฆษณาแล้วก็มีการ ติดราคาให้ชัดเจนไม่ใช่ว่าจะขายแก้วใบหนึ่งเนี่ย ต้องคลิกเข้าไปดูในข้อความว่าราคาเท่าไหร่ยังไงบอกไปเลยแก้วตาไก่ใบเนี้ยใบละ20 บาทนะคุณจะซื้อก็ซื้อกว้างเท่านี้ยาวเท่านี้สูงเท่านี้ มาตรฐานเป็นยังไงบอกเขาไปเลยเกรด A เกรด B เกรด C ก็แค่นั้นครับคือถามว่าถ้าเรามีความจริงใจกับพี่น้องประชาชนในกรณีเราเป็นคนขายสินค้าออนไลน์นะครับผมบอกว่าเราก็จะได้รับความนิยม นะทำตรงไปตรงมาเราทำปลาร้าสดขาย นะครับปลาร้าสับนะปลาร้าบองมีการคั่วให้สุกแล้วแล้วก็บอกนะฮะติดราคาเลยกระปุกหนึ่งเท่านี้นะฮะ30 บาท35 บาทถ้าซื้อ3กระปุก100 บาท รวมค่าขนส่งด้วยไหมค่าจัดส่งด้วยไหมก็อธิบายให้ชัดเจนไปเลย คืออะไรก็ตามพี่น้องประชาชนครับถ้าเรามีความตรงไปตรงมาชัดเจนเนี่ยมันก็ง่าย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่ามันเป็นกรณีที่อะไรครับ ถ้าหากว่า เราไม่ได้ ระบุชัดเจนเนี่ยมันก็จะทำให้การที่พี่น้องประชาชนเนี่ยสงสัย สินค้าตัวหนึ่งเสื้อตัวหนึ่งกางเกงตัวหนึ่งอะไรก็ตามนะครับ ดังนั้นที่ออกมาพูดผมพูดรวมๆผมไม่ได้มองว่าใครผิดใครถูกหรอกครับเพียงแต่ว่าสังคมมันจะเดินหน้าไปได้มันต้องมีการกำกับดูแลให้ตรงไปตรงมาโดยตำรวจนะครับซึ่งมีหน้าที่โดยตรงและสิ่งสำคัญที่สุดคือผู้ให้บริการอย่าลืมว่า มันเป็นกรณี เดินตามนะครับกฎหมายที่ออกมารับรองคุ้มครองสิทธิพี่น้องประชาชนเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภค สำคัญที่สุดนะครับคือผู้ให้บริโภคเนี่ยมันต้องมีคุณภาพกับผู้บริโภคการขายสินค้าแต่ละอย่างรถลาเสื้อผ้านะครับของกินของใช้ ทุกวันนี้แฟนผมก็ซื้อยาสีฟันนะครับหลอด199นะฮะ คือเขาไม่ใช้อยู่ที่เซเว่นไม่ใช้ในห้างเขาใช้ที่เป็นสมุนไพรที่มีการโฆษณาถามว่าดีไหมหลอดเล็กๆมันก็ดีของเขาแต่แพงนะดูนะครับ199นะครับคือเป็นสมุนไพรที่ใช้นิดเดียวก็ใช้ได้ก็แปรงคือหลอดหนึ่งก็ใช้ได้เป็นเดือน2เดือนนะครับก็คือว่าคุ้มอยู่ เขาก็ใช้ยี่ห้อนี้นะหลายยี่ห้อดูที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าอยู่ในเซเว่นมันสู้ของยี่ห้อนี้ไม่ได้ คือเขาก็ลงราคาชัดเจนเราก็ซื้อ เห็นไหมฮะและแกก็จะชอบทานอาหารเจอาหารเจพวกนี้มันก็จะมี ราคาบอกนะฮะคือผลไม้มันก็มีเว็บไซต์ที่ขายผลไม้ชัดเจนนะจะบอกเลยสดแล้วก็ให้เราเห็นนะแล้วก็เห็น แม้กระทั่งว่าเขียนชื่อเราใส่ในผลไม้แล้วค่อยซื้อ สำคัญที่สุดคือเมื่อผู้ให้บริการเนี่ยผู้ให้บริโภคเนี่ยมีความจริงใจเนี่ยนะเขาก็จะเจริญรุ่งเรือง ถ้าหากผู้ให้บริการหรือผู้บริโภคคิดแต่จะเอาเปรียบผู้บริโภคนี่ครับผมบอกเลยว่าคุณขายได้เพียงครั้งเดียว อย่างกรณีที่เครือข่ายหลอกขายโทรศัพท์มือถือมือสองเนี่ย นะครับแล้วก็มีการโอนเงินเสร็จก็บล็อกติดต่อไม่ได้บางทีเงิน 3,000 5,000 มันเริ่มแต่ 2,000 3,000 5,000 อย่างมากไม่เกิน 5,000 บางคนบอกถึง 30,000 เนี่ย โอนไปแล้วเนี่ยไม่รู้จะฟ้องใคร คือฟ้องเจ้าของบัญชีก็ บางทีเงิน 3,000 เนี่ยก็ไม่อยากไปเดินเรื่องต่อเอาง่ายๆพวกนี้มิจฉาชีพมันคิดอย่างเงี้ย นะครับ 3,000 10 คนก็ 30,000 นะครับ100 คน 300,000 1,000 คน 3 ล้าน ถ้ามีคนเข้ามาหลงเชื่อหลอก มันได้แล้วก็โอนเงินให้มันเนี่ยนะครับถึง 1,000 คนเนี่ยได้เงิน3 ล้านเลยนะครับ แล้วก็ปิดเฟซบล็อกไลน์บล็อกทุกอย่างแล้วก็หนีไป ไอ้คนเสียเงิน 3,000 เนี่ยจะไปจ้างทนายทนายก็โอ้โห 3,000 บาท ต้องไปจ้างค่าทนายเท่าไหร่ติดตามไปแจ้งความตำรวจก็จะรับแกล้งกลัวจะโอ้โหวุ่นวาย มันเป็นกฎหมายก็ออกมาพูดมาคุยให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในการดำเนินชีวิต นี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ